จังหวัดศรีสะเกษค่ะได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะคะครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีเพื่อระลึกถึงความเสียสละของกำลังพลในการรักษาความมั่นคงค่ะ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่สองนายกองเอกอนุรัตน์ธรรมประจำจิตค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเป็นประธานในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอส หนึ่งในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีการเวียนมาบรรจบครบรอบเป็นปีที่ เจ็ดสิบสอง โดยในโอกาสนี้ค่ะท่านประธานในพิธีเองก็ได้มีการอ่านสารของนายกองใหญ่ท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะผู้บัญชา การกองอาสารักษาดินแดนซึ่งใจความสำคัญตอนหนึ่งได้กล่าวว่าสดุดีวีรกรรมความเสียสละของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกยุคทุกสมัยที่ได้อุทิศกำลังกายกำลังใจและความจงรักภักดีเพื่อปกป้องรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศชาติพร้อมทั้งน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นหลักชัยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชน
จากนั้นครับประธานในพิธีพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และทุนการศึกษาของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษให้แก่บุตรของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเพื่อเป็นการซอยเหลือสวัสดิการและการสนับสนุนทางการศึกษาพร้อมทางมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล
ทั้งนี้ค่ะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนของทางจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้กล่าวให้โอวาทโดยขอให้สมาชิกอสทุกนายมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดภารกิจด้านความมั่นคงและการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยในท้องถิ่นและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษสืบไปค่ะ